สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัวไอ้ Luffy เอ็ก เอฟ นะครับ ติดอยู่กับรถ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง เอ็น ที นะครับ ก็คือตัวที่ผมตั้งไว้จะมี speed มีรอบ มีอุณหภูมิ เทอร์โบ น้ำ โวลต์ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ อยู่ตรงนี้ ห้าสิบสี่ แต่ว่าตอนนี้ใช้งานไม่มีหน่วงไม่มีอะไรครับ แต่ว่าตอนนี้ผมติดปัญหาที่ว่าตัวนี้ตัว obd2 เนี่ย มันตีกันกับตัว t-connect ของตัวรถนะครับผม ถ้าเราเสียบ obd2 ปุ๊บ แล้วตัว t-connect จะไม่ทำงานนะครับ ผมก็โทรถามทาง Toyota แล้วเขาว่าสัญญาณมันชนกัน เขาว่ามาอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยตกใจ เอ๊ะ มันมีวิธีแก้ไหม เขาบอกว่าต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เลยงงเลย เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้ามีโจรมาขโมยรถเนี่ย เขาก็แค่ซื้อ obd2 ตัวละร้อยสองร้อยมาเสียบเพื่อปิด t-connect ก็จบแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเขาเอารถไปได้เลย โดยที่ตามไม่ได้ ก็เลยงงเหมือนกัน ฝากไว้เผื่อใครมีวิธีแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันใช้ได้งานได้ทั้งสองอย่าง ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ